รีวิวชีวิตปี สองพันยี่สิบสอง กับแนวคิดที่ทำให้แขประสบความสำเร็จทีละเล็กละเล็ก <laughs> ต้องบอกก่อนนะคะว่าความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ อย่างตัวแขเองนะคะ แขมีแนวคิดแค่ว่าถ้าสิ่งที่แขทำวันนี้นะคะ ดีกว่าเมื่อวาน แค่วันนี้นะคะ แขมีความสุขกับเมื่อวานเนี่ย แขก็ถือว่าแขสำเร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เดี๋ยวแขจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ที่ทำให้แขนะคะ ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ใครมาขี่หิมะตรงนี้เนี่ยเสียงดังเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เล่าต่อ เดี๋ยววันนี้นะคะ แขจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ทำให้แขนะคะ ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์จ้า ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องทำห้ามหยุดเด็ดขาดแม้เราจะท้อแท้แค่ไหน แขจะเล่าประสบการณ์ของแขให้ฟังนะคะ มีช่วงหนึ่งนะคะ ที่แขท้อแท้มากเลยเลิกทำคลิปอยู่ช่วงหนึ่งเลย เพราะว่าแขน้อยใจ TikTok ค่ะ เพราะการที่แขย้ายมาอยู่สวิตนะคะ เวลาลงคลิปอะไรเนี่ยคนก็จะมองไม่เห็นเพราะว่า location ของเราเนี่ยมันมาอยู่ที่สวิตลงไปคนก็ไม่เห็นคนก็ถามว่าพี่แขคะหนูไม่เห็นคลิปแขขึ้น feed เลย แขก็บอกว่าโอ้ยย้ายมาอยู่สวิตมันก็เลยแบบไม่ค่อยขึ้น feed คนไทยที่เมืองไทย หลังจากนั้นแขก็รู้สึกท้อแท้มากเลยนะคะ แขก็เลยลองเอาคลิปของแขนะคะ ไปลงที่ช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook ด้วย แล้วมันก็มีคลิปนะคะ ที่แขทำได้แบบล้านวิวสองล้านวิวใน YouTube กับ Facebook นั่นก็เลยทำให้แขนะคะ มีผู้ติดตามแบบเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ นั่นเลยทำให้แขนะคะ มีแรงนะคะทำคลิปมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะคะ ต่อให้ไม่มีคนเห็นก็ตามนะคะ แขก็จะทำไม่หยุดค่ะ เพราะแขมีแนวคิดใหม่ว่า ต่อให้คลิปเราที่ทำขึ้นมาจะปังหรือไม่ปังนะคะ คลิปของแขนะคะ จะต้องมีประโยชน์ต่อคนบางกลุ่มเสมอค่ะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนห้ามหยุดทำเด็ดขาดค่ะ ข้อสองนะคะ เราต้องทำในสิ่งที่เรารักค่ะ เพราะการทำอะไรในสิ่งที่เรารักนะคะ เราจะสามารถทำได้ทุกวัน ซึ่งตอนที่แขอายุ สามสิบ นะคะ แขได้ลาออกจากงานประจำนะคะ เพื่อมาค้นหาตัวเอง เพื่อถามตัวเองว่าอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรค่ะ ซึ่งตัวแขเองนะคะ แขเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยกลัวอะไรมากนะคะ เวลาแขอยากทำอะไรแขก็จะทำเลย เพราะแขรู้สึกว่าถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แขไม่ชอบ แขก็จะไม่ทำอย่างงานประจำนะคะ ถ้าแขต้องเห็นภาพตัวเองนะคะทำงานประจำที่นี่นะคะ ไปตลอดชีวิตแล้วแขต้องไม่มีความสุขเนี่ย แขก็เลยตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเลยว่า แขจะต้องลาออกแล้วก็ไปค้นหาตัวเองเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวแขเองนะคะ จะให้ความสำคัญในการลงมือทำในสิ่งที่เรารักมากๆค่ะ เพราะแขเนี่ยอยากมีความสุขในสิ่งที่ทำยังไงแขก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลองหาสิ่งที่รักให้เจอได้เร็วๆนะคะ ข้อที่สามนะคะ จงเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะโลกออนไลน์นะคะ เราต้องหัดเป็นคนที่รับฟังทั้งคำชมแล้วก็คำตำหนินะคะ คำตำหนิเนี่ยแขบอกเลยนะ บางทีมันก็มีข้อดีนะคะ เพราะตัวแขเองเนี่ยได้นำสิ่งตำหนิที่ทุกคนมาคอมเมนต์นะคะ เอาไปแก้ไขและปรับให้ดีขึ้นได้ค่ะ ส่วนคำตำหนิไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยเราก็แค่เมินเฉยไป แขจะบอกเลยว่าตลอดสองปีที่แขอยู่ในโลกออนไลน์มานะคะ แขรู้เลยว่าเรานะคะไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แขได้เรียนรู้อะไรเยอะมากในการอยู่ในโลกออนไลน์นี้นะคะ ยังไงแขขอให้คลิปของแขนะคะ มีประโยชน์กับผู้คนแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แขสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆ มาให้ทุกคนรับชมกันแน่นอนค่ะ ลุย